2 คริสตศักราช 1953 เทนซิงเริ่มการเดินทางสำรวจเอเวอเรสต์ครั้งที่ 7 กับกลุ่มนักไต่เขาชาวอังกฤษ นำโดยนายพันจอห์น ฮันต์ ในเวลานั้นเขาไม่เพียงแต่ได้รับการยกย่องว่าเป็นลูกหาบที่สามารถแบกสัมภาระหนักอึ้งขึ้นสู่เสียดฟ้าได้ แต่ยังได้รับการยอมรับว่าเป็นนักไต่เขาและนักสำรวจที่มีความชำนาญเยี่ยม ซึ่งถือเป็นเกียรติของชาวชาปาผู้นี้ ก่อนหน้านี้เขาพร้อมกับทีมสำรวจชาวสวิสไต่ถึงยอดเขาได้ถึง 28,250 ฟุต ซึ่งอันนี้ก็คือยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับ มากที่สุด แล้วเทนซิงคนนี้ครับได้รับการว่าจ้างจากนักสำรวจชาวอังกฤษให้ขึ้นไปยอดเขาสูงอีกครั้ง คราวนี้เขาได้เป็นหัวหน้ากลุ่มทีมลูกหาบร่วมกับนักไต่เขาชาวอังกฤษ 10 คน ซึ่งในนั้นมีชาวนิวซีแลนด์คนหนึ่งชื่อเอ็ดมันด์ ฮิลลารี และเขาทั้งหมดต้องขนของสัมภาระในการใช้งานไม่ต่ำกว่า 2 ตันครึ่งด้วย ซึ่งของพวกนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าบนยอดเขาส่วนใหญ่ก็จะใช้ลูกหาบเป็นหลักนะครับ ของถูกส่งมายังกรุงกาฐมาณฑุ และใช้ลูกหาบชายและหญิงเดินขึ้นไปบนเทือกเขาหิมาลัยอีก 1,800 เมตร 1,800 ไมล์ครับขอโทษก่อนจะเดินไต่เชือกข้ามแม่น้ำจนถึงเต็นท์ที่จะเชิงที่เขา เทนซิงต้องจ้างลูกหาบอีก 200-300 คนเพื่อปฏิบัติการครั้งนี้หลังจากเขาขนสัมภาระจำนวนหนึ่งไปถึงเต็นท์ที่พักแล้ว เขาก็จะมีชาวชาบอที่ชำนาญในการไต่เขาอีก 40 คนรับช่วงต่อนะครับ เพื่อลำเลียงสัมภาระเดินขึ้นไปเขา ในช่วงที่ 3 ใน 4 ของเขา ซึ่งคนที่เก่งที่สุดในกลุ่มจะต้องปฏิบัติภารกิจบนเขาด้วยการทำหน้าที่ขนอุปกรณ์หนักถึง 750 ปอนด์ อย่างไรก็ตามมีเพียงเทนซิงซึ่งลูกหาบ 3 คนเท่านั้นที่มีร่างกายแข็งแรงและชำนาญพอที่จะเดินไปยังยอดเขาเอเวอเรสต์เป็นหลักนะครับ สู่ความเป็นทีมเวิร์กยิ่งไต่เขาสูงมากเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งใช้ความร่วมแรงร่วมใจกันมากเท่านั้นนะครับ เริ่มจากกลุ่มแรกทำหน้าที่แบกอุปกรณ์ไต่เขา ส่วนกลุ่มที่ 2ทำหน้าที่สำรวจเส้นทางขึ้นเขา ทำบันไดพาดและตรวจสอบความแน่นหนาของเชือกไต่เขาเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนที่ทีมตามมาจะขึ้นมาที่เขานะครับ เทนชิงกล่าวถึงการทำงานเป็นทีมว่า คุณห้ามปีนเขาสูงอย่างเอเวอเรสต์โดยลำพัง หรือปีนแข่งกับเพื่อนร่วมงาน แต่ควรปีนอย่างระมัดระวังและค่อยเป็นค่อยไป โดยมีทีมงานที่ทุ่มเทไม่เห็นแก่ตัวคอยช่วยเหลือแนะนำ ไปให้ถึงยอดเขาด้วยกัน มันเป็นความฝันของผม ผมพร้อมจะยืดอกรับความล้มเหลวอย่างผู้ลูกผู้ชายและจะไม่ร้องไห้ เพราะนี่คือวิถีแห่งภูผา ในที่สุดความพยายามที่จะขึ้นยอดเขาของเขาและทีมงาน ที่ยึดมั่นในวิถีแห่งภูผาก็สำเร็จ แม้ว่าในกลุ่มแรกจะประกอบไปด้วยทอม บู ดิลลอนและชาลส์ อีแวน ต้องประสบความล้มเหลว แม้จะไปถึงจุดหมายแล้วก็ตาม แต่ในกลุ่มที่สองซึ่งประกอบด้วยเทนซิงและเอ็ดมันด์กลับไต่ถึงยอดเขาได้เป็นผลสำเร็จ พวกเขาอ่อนเพลียหมดแรง แน่นอน พวกเขารู้สึกถึงความผิดหวังอย่างสุดซึ้งที่ไม่สามารถปีนเขาได้ในกลุ่มแรกนะครับ แต่เขายังคงคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือกับกลุ่มที่สอง และผมก็คิดว่า ใช่แล้ว สิ่งนั้นแหละที่อยู่บนเขา ภูเขาทำให้มนุษย์เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ฮิลลารีกับผมเรียนรู้ และ เรียนรู้ว่าเราขาดคนอื่นไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นนักไต่เขาซึ่งมีหน้าที่สำรวจเส้นทาง หรือแม้แต่ชาวชาบอที่ทำหน้าที่แค่ขนสัมภาระ รวมถึง บูดิลลอนและอีแวนฮันต์ผู้กุยทางและสำรวจเส้นทางข้างหน้าก่อน ทุกคนมีความสำคัญในทีมนะครับ โอกาสของพวกเขามาถึงเมื่อ 29 พฤษภาคม ขอโทษครับ คริสต์ศักราช 1953 เทนซิงและเอ็ดมันด์ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ไม่มีมนุษย์ผู้ใดทำได้ เมื่อเขายืนอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์ เทนซิงและเฮลลารี เอ็ดมันด์ โทษนะครับ เทนซิงและเอ็ดมันด์ทำสิ่งที่นี้ได้ตามลำพังหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ พวกเขาทำสิ่งนี้โดยมีทีมงานช่วย เป็น backup ให้กับเขา เราได้บทเรียนอะไรจากตรงนี้ครับ ก็คือการทำงานเป็นทีมทำให้คุณมีโอกาสสำเร็จมากกว่าที่จะหวังว่ามันจะ work สุดท้ายคนเราถึงจะเก่งแค่ไหนก็ต้องมีการพึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอนะครับ ขอบคุณครับ